โอเค มาเริ่มกัน map ต่อมานะครับ ก็คือ map Musket Test อะไรไม่รู้แล้วครับ มามิกเซอร์ พร้อมรบยัง ปืนยังไม่โหลดเลย เป็นไรมิกเซอร์ จะยิงแล้วนะ
อ่า
เออ
พร้อมแล้วแต่ว่าหน้าจอไม่พร้อม เฮ้ยมันยังโดนมันยังไม่อ่า
อุ้ย มิกเซอร์ไม่ตายเฉย มิกเซอร์เลือดเหลือประมาณห้า แต่โดนฟันก็ตายอยู่ดี เราเล่นในคอมเราจะใช้ปืนอะไรก็ได้ นี่ ฟันมิกเซอร์ตาย
นี่เขาเล่นไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันขึ้นอะไรไม่รู้
ขึ้นอะไรอ่ะ
มันมันเด้งออกแมปเลย
อ๋อเดี๋ยวมิกเซอร์ออกเข้าใหม่ก่อน